เอาแล้วครับก็กราบสวัสดีทุกคน <laughs> ทำไมต้องออกคลิปนี้ด้วย ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MrChimKy นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาได้ถามมาว่าวิธีการเอา map จากบนเซิร์ฟเวอร์ Realms เนี่ยลงไปในMinecraft ปกติบนเครื่องเรายังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตอบประเด็นนี้นะครับผมรวมถึงคลิปหน้าจะเป็นวิธีการที่เราจะเอา map จากบน Minecraft ของเรานะครับ ขึ้นไปใน Realms นั่นเองนะครับผมแต่ผมต้องเกริ่นนำก่อนนะว่าวิธีการเอา map อย่างเงี้ยมันจะแยก 2 ประเภทนะครับ ก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์กับตัวเกม ID แท้ แล้วก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์กับตัวเกม ID ไม่แท้นะครับ หรือว่า ID TL Launcher นั่นเองนะครับผม ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มันจะใช้ข้อมูลไม่เหมือนกันนะครับ ผมบอกประมาณนี้แล้วกันมันจะเก็บข้อมูลตัวละครเราไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าตัวเกมคุณเป็นตัวเกมแท้นะครับ ก็ให้คุณมาเปิด ID แท้ตรงนี้ไว้นะครับผมถ้าทุกคนเป็น ID แท้นะ ผมจะบอกอย่างนี้ แต่ถ้าคุณเปิดเซิร์ฟนะครับเป็น ID TL Launcher นะครับ หรือว่าไม่ใช่ ID แท้เนาะก็คือจะปิด online mode เป็น false ไปนะครับ มันจะเป็นยังไงก็คือถ้ามาเข้าตอนนะ ถ้าคุณ เล่นตัวเกมแท้นะครับ แต่คุณเปิดเซิร์ฟเป็นไม่แท้นะครับ ของ จะไม่อยู่กับตัวนะครับทุกคนจะต้องเก็บของไว้ในกล่องนะครับ รวมถึงเลเวลอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าทุกคนใช้ ID แท้เหมือนกันน่ะโอเคแหละ ข้อมูลของในตัวเราจะอยู่เหมือนเดิม และคุณต้องเปิดเซิร์ฟเป็น ID แท้ แต่ถ้าไม่นะครับ ของของเรานะครับจะไม่ถูกเก็บบันทึกไว้ในตัวเกมของเรานะครับ ประมาณนี้ผมจะพยายามพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ โอเค สรุปก็คือถ้าทุกคนตัวเกมแท้นะครับ ทุกคนที่เล่นตัวเกมแท้นะ ให้ทุกคนเปิดเป็น ID แท้นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนไม่ใช่ตัวเกมแท้ทุกคนต้องทำใจนะครับว่าถ้าเรา Export โลกออกมาแล้วอ่ะของของเราอาจจะไม่อยู่ในตัวนะ ทุกคนต้องเก็บของลงกล่องลงอะไรไปให้หมดนะครับผม ประมาณนี้ต่อมานะครับผมก็จะลองเข้าเซิร์ฟไปดูเนาะว่าในเซิร์ฟผมหน้าตา map เป็นยังไงนะครับ หน้าตา map จะเป็น อันนี้ยังเป็นตัวเกม ID ไม่แท้อยู่นะครับสังเกตนะ อันนี้คือตัวเกมไม่แท้นะครับเมื่อกี้เป็นการเปิดเซิร์ฟแบบไม่แท้นะครับ ก็คือการ online mode เป็น false เนาะผมจะลอง restart ใหม่เพราะว่าผม พอผมใช้ตัวเกม ID แท้ เข้ามานะครับในเซิร์ฟที่ตั้งเป็น ID แท้เหมือนกันนะครับ ของผมก็จะเปลี่ยนไปครับสังเกตไหม อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันแยกวิธีการเก็บข้อมูลกันเนาะระหว่างเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น online true กับ online false นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาแบบผมมีประมาณนี้ครับ ก็จะมีสีเหลืองสี เทราคอตตาอย่างนี้นะครับผม โอเค ทุกคนต้องจำสิ่งนี้ไว้นะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ของในตัวเป็นอย่างนี้เนาะโอเค disconnect นะครับผม จากนั้นนะครับ ได้ทุกคนกดหยุดเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมหลังจากที่ทุกคนหยุดเซิร์ฟแล้วนะครับให้มาที่ไฟล์นะครับผม การ Export โลกนะครับก็จะมี Export ไปแค่ World นะครับผมอย่างเดียวหรือว่าถ้าทุกคนได้ทำการเข้า Nether เข้า DN ไปแล้วนะครับเราจะต้อง Export มาทั้ง 3 ไฟล์นะครับผมเอาเป็นว่าให้ทุกคน Export ทั้ง 3 ไฟล์เลยนะครับ ประมาณจะมี World Nether แล้วก็ DN นะครับถามว่าพี่ถ้าผมไม่อยากได้โลก DN ที่ผมเคยเล่นไปแล้วผมจะทำยังไงก็ไม่ต้องเอามาครับ ถ้าไม่เอา Nether ด้วยล่ะก็ไม่ต้องเอามาครับ <laughs> โอเคแต่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างเนาะผมก็จะเอามาแล้วก็กดบีบอัดนะครับผมตรงนี้นะบีบอัดตรงนี้ เราก็จะได้ไฟล์หน้าตาประหลาดนี้มานะครับผมให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับจุด3จุดข้างหลังนะครับแล้วก็กดทำการดาวน์โหลดจากนั้นนะครับ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับก็จะอยู่ในนี้ นี่เราก็จะลากออกมา บนเดสก์ท็อปแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการง่ายๆเนาะให้ทุกคนคลิกขวานะครับแล้วก็ extract ไฟล์ออกมานะครับผมชึบ ก็จะได้โฟลเดอร์อย่างนี้มานะครับให้ทุกคนกดเข้าไป ก็จะเจอไฟล์3ไฟล์นะครับ วิธีที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเราจะใช้แค่ไฟล์เดียวนะครับก็คือจะเป็นไฟล์โลกถ้าถามว่าเราจะเอาโลก Nether โลก DN เราเข้าไปยังไงนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่ World Nether นะครับจากนั้นจะเจอโฟลเดอร์ dim-1 นะครับให้ทุกคนกด copy หรือว่ากดตัดกด cut มานะครับ มาที่ World ครับผมแล้วก็กดคำ Ctrl V วางได้เลยนะครับต่อมานะครับไฟล์ World DN นะครับทำเหมือนกันครับมันจะเจอ dim 1เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น dim 1เฉยๆนะครับกดตัดหรือว่าคัดลอกนะครับผมมาที่ World นะครับแล้วก็ทำการวางนะโครงสร้างไฟล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมี2ไฟล์นี้ที่เพิ่มขึ้นมานะแล้วนี่เป็นไฟล์ DN นี่ไฟล์ Nether นะครับจากนั้นผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับก็จะเป็น World from Realm เนาะจากนั้นนะครับถ้าใครเล่น Minecraft บน Minecraft Launcher นะครับให้ทุกคน Windows R นะครับหรือว่าทำการเปิด Windows ขึ้นมาเนาะแล้วก็พิมพ์ run ตัวนี้นะครับให้ทุกคนกดเปิดขึ้นมาเลย จากนั้นให้ทุกคนพิมพ์ เปอร์เซ็นต์นะครับ app data นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะ โอเคจากนั้นกดโอเคนะครับ มันก็จะเข้ามาไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเจอ .minecraft นะครับ โอเคแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ Minecraft Launcher นะครับผมใช้ CurseForge เนาะผมก็จะมาที่ CurseForge ของผมนะครับ โปรไฟล์แล้วก็จะมาที่ Open Folder เนาะปึ๊บจากนั้นของผมอยู่นี่ครับ Save ถามว่า .minecraft เนี่ยหน้าตาเหมือน save ไหมโครงสร้างไฟล์จะประมาณ 90% ครับจะเหมือนกับตรงนี้เป๊ะๆเลยเมื่อทุกคนกดเข้ามาที่ในนี้นะครับผมแต่ผมไม่มีอะไรเลยเนาะก็ให้ทุกคนกดตามมานะครับเมื่อทุกคนเข้ามาที่ .minecraft แล้วหรือว่าเข้ามาที่โปรไฟล์ของทุกคนแล้วนะครับให้มาที่ save เนาะจากนั้นเรามาที่โฟลเดอร์ที่เราทำไว้นะครับให้เราลากโฟลเดอร์ที่เราทำไว้นะครับลงมาใน save นะครับ s นะครับผมแค่นี้ครับเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่ Minecraft ได้เลยนะครับผม แล้วก็กด Single Player เนาะเราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ ชื่อโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้ครับ World from Realm แล้วกดเข้าไปเลย เมื่อเข้ามานะครับของผมก็จะเพิ่มมานิดนึงนะ เพราะว่าผมไปเพิ่มประตู Nether กับ The End มานะครับทุกคนก็จะสังเกตนะครับว่าสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็จะเหมือนกับที่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เราเล่นไปเลยถามว่าเหมือนไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าผ่านเซิร์ฟเวอร์ให้ดูเนาะ อันนี้จะเป็น Single Player นะครับ ดูจากซ้ายบนเนาะ ผมก็จะเข้า Nether ให้ดูนะครับว่าโอเคละสิ่งปลูกสร้างที่ผมได้วางไว้นะครับ ก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็ The End ก็เช่นเดียวกันนะครับผมมีสิ่งปลูกสร้างผมเหมือนกันนะถามว่าพี่ถ้าผมไม่ทำขั้นตอนการ Copy dim เนี่ย มันจะมีข้อมูลของ Nether กับ The End ไหมก็จะไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการ Copy แบบที่ผมพาทำนะ จะไม่มีข้อมูล Nether แล้วก็ The End นะครับ ต่อมา Multiplayer นะครับผมจะมาให้ดูนะว่ามันเหมือนกันไหมนะครับปึ๊บอ่ะเห็นไหมครับตำแหน่งการยืนแล้วก็ของในตัวนะครับ จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ กับที่ผมได้ทำไว้บน Multiplayer บนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ Export โลกจากบน Realms ลงมาบน Minecraft สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าเข้า Discord Realms ได้โดยตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้บริการ Realms นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย